จากคูขุด เลี้ยวซ้ายถนนสายในเข้ามาที่วัดพะโคะ ระยะทาง สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับนี่คือ อีกมุมหนึ่งของ ทางเข้า วัดพะโคะ ที่ พัฒนาเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง วัดพะโคะครับ วัดพะโคะครับนี่คือ บันไดทางขึ้น จริงๆแล้ววันนี้ผมพากิมเบลสามแกนมาด้วยครับปรากฏว่า ไม่ได้พาแบตเตอรี่มา ก็เลยต้องใช้ กิมเบลด้วยสอง hand ครับสองมือของผมเอง บันไดไม่กี่ขั้นเองครับโอ้โห หอบเลยครับ มุมมองจาก ลิฟต์ด้านบน เจดีย์วัดพะโคะครับ มุมโบสถ์อยู่ด้านหลัง องค์เจดีย์ครับ ด้านนี้เงียบสงบ จากเสียง ลำโพงเพลงประชาสัมพันธ์ อากาศร้อนเล็กน้อยครับ
หนึ่งสองสาม สอง ก่อนอื่นก็ขอยินดีต้อนรับคณะมหาอุบาสกอุบาสิกาคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ทวดทุกท่าน
มาดู ยอดเจดีย์ครับ
ที่มาสู่วัดพะโคะทางวัดพะโคะก็ยินดีต้อนรับแก่คณะญาติโยมทุกท่าน
ด้านหลังครับสามารถ
เข้าไป ญาติโยมทั้งหลายมีผู้มาหลั่งไหลในวันนี้ก็เพื่อมาสร้างบุญสร้างกุศลนครศรีธรรมราชไปอยู่ที่นั่นและก็วัดท่าแพที่บวชเป็นพระภิกษุและสามเณร
ขับรถยนต์ขึ้นมาได้ครับ แต่พื้นที่มีจำกัดครับ
บวชเป็นพระยัดพระในสมัยนั้นเสร็จแล้วก็ไปอยู่วัดเควัดราชานุวาส เสร็จแล้วก็มาอยู่วัดพะโคะ นั่นคือถ้าเราตามรอยนะญาติโยมทั้งหลายที่อื่นก็ เหมือนกับวัดช่างง่ายเราก็ไม่ว่ากันวัดที่วัดน้องนั้นช่างง่ายก็สร้างวัดสองสี่เก้าเจ็ดวัดสร้างวัตถุมงคลก่อน แต่ว่าสถานที่สำคัญของสำคัญก็ยังอยู่ที่วัดพะโคะเช่น บารมีลูกแก้วคู่บารมีของหลวงปู่ทวดไม้เท้าคู่บารมีหลวงปู่ทวดลอยฝาพระบาท ของหลวงปู่ทวดและบ่อน้ำซักจีวรศาลาตัดสินความตลอดถึงพระสุวรรณมฤคเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุตลอดถึงพระพุทธไสยญาติหรือพระนอน ที่ทางวัดวัดคู่วัดเก่าวัดแก่เหมือนกันนะญาติโยมทั้งหลายอยู่ใต้ทิศเหนือของเจดีย์ นะหรือว่าทิศตะวันออกของพระอุโบสถ ญาติโยมก็ไปกราบขอพรขอศีลกันได้ตลอดถึงปางธุดงค์หลวงปู่ทวดอยู่ทางทิศใต้ของวัด
บริเวณข้างวัดครับ ของขายมากมายทั้งของกินของปรุงอาหารเมื่อเช้า Talui Tamtawan เริ่มต้นจาก สะพานป่าเปรม ที่จะไป ยังอุทยานคูขุดเพื่อทานอาหารกลางวัน แล้วก็ ไปไหว้พระ หลวงพ่อทวดที่วัดพะโคะยามเย็น วกกลับมาทางเดิม เส้นทางสะพานป่าเปรม เดี๋ยวเราจะปิดทริปกันที่ ร้านขนม โกไข่ และแล้วปิดทริป วันหยุดพิเศษที่ร้านโกไข่ เชิงสะพานป่าเปรม ที่จริงไม่ใช่นะครับอยู่บริเวณ สถานีวิทยุสวทสงขลาครับ ก่อนถึงสะพานผาเปรม สวัสดีครับแล้วติดตาม Talui Tamtawan ตอนต่อไป สวัสดีครับ